สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปนะคะ พลังงานตั้งต้นเลยที่มาอัดคลิปเนี่ย เป็นพลังงานแห่งการ มีหวัง มีฝัน มีความหวัง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความเต็มพร้อม คือต่อให้อะไรก็ตามอะไว้วางใจในตัวเองมากๆในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่า action ทำบางสิ่งบางอย่างมันเป็นพลังงานอย่างเงี้ยเนี่ยณตอนเนี้ยที่ฟางกำลังจะนั่งถ่ายทอดข้อความผ่านหน้าไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หมอฟางขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วจริงกับตัวฟางเองในหลายๆเรื่องราวที่ผ่านมาในช่วงส่งท้ายปีนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่มาเรียนคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้และคอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพนะคะ หมอฟางส่งท้ายสิ้นปีพร้อมต้อนรับปีใหม่ด้วย ลด 50% กับคอร์สทั้ง2คอร์สนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ แจ้งจุดประสงค์ได้เลยนะคะ หรือว่ากด ตรงแท็บเมนูข้างล่างได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวหมอฟางรีบมาตอบกลับนะคะ ทั้ง2คอร์สน่าจะรวมกันอยู่ที่ 1,888 บาท ยินดีต้อนรับจากหัวใจค่ะ แล้ววันนี้หมอฟางขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษากัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปกันก่อนเลยนะคะ ว่า เป็นใครกันคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ตอนนี้พลังงานเพื่อนๆเป็นอย่างไรคะ ขออนุญาตนะคะ คนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานครูครูบาอาจารย์นะ สามถ้วยเห็นไหมมีความสุข เดี๋ยวนะคะThe Empress คุณดู7ไม้ Hangman 1ไม้ Death เห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงจากการรอคอยมาเนิ่นนาน ฟังให้ความรู้สึกนั้นนะ พลังงานนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ได้นะธาตุน้ำได้ธาตุไฟได้นะคะมีนได้ พิจิกได้นะคะ แล้วก็พลังงานของเพื่อน อาจจะอยู่ในจุดที่ชัดเจนกับตัวเองมากๆตอนนี้มันมีแรงบันดาลใจเหมือนเฉลิมฉลองอ่ะเหมือนจุดประกายให้กับตัวเองว่าข้างหน้าแล้วอ่ะความฝันของเราถ้าไม่ใช่เราเองแล้วอะที่จะทำมันให้สำเร็จหรือไม่ใช่เราที่จะ ตั้งมั่นอย่างนี้ดีกว่า ที่ฟังนะฟังสัญญาณ ตั้งมั่นตั้งใจจริงแท้ว่าเนี่ยนี่แหละมันคือเป้าหมายของเราที่ชัดเจนอะ ถ้าไม่ใช่เราอะที่เป็นคนที่ พาตัวเราไปอะมันก็ไม่สำเร็จอะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาพาเราไปถึงจุดนั้น คือคุณมีความฝันความหวังอาจจะเป็นความสุขสบายอาจจะไม่ใช่ของคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวอาจจะเป็นคนที่คุณคอยดูแลรักษาแล้วก็เติมเต็มเขาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันมันเหมือนคุณมีความพยายามอย่างมากอะ พลังงานในวันนี้คุณมีความพยายามอย่างมาก ที่จะเฝ้าดูแลรักษาบางสิ่งบางอย่าง มันมีโอกาสมากๆเลยที่หลายๆคนหลายๆท่านจะ เปลี่ยนงานออกจากงานเก่าหางานใหม่กำลังมองหา และพยายามอย่างมากเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่ สะดวกสบาย พูดอย่างนี้เนาะจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งใครและความพยายามของคุณเป็นผลเสมอนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดแต่อย่าลืมยืดหยุ่นนะคะว่าระหว่างทางจะเป็นยังไงเวลาเราได้ไอเดียเราได้โปรเจกต์มาเราได้ไกด์มาเรามี Angel มายืนยัน Angel Number 1111 หรือว่าเลขทีมเนาะเลข3เลข7อะไรเอ่ยใดก็ตามที่ขึ้นมานะคะถ้าขึ้นมาแล้ว หนึ่งเลยมายืนยันความคิดและการกระทำณปัจจุบันขณะที่คุณได้เห็นตัวเลขหรือสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจที่จะทำมา support มาอยู่ข้างๆทีมของคุณมาอยู่ข้างๆให้คุณได้ action ให้คุณได้ลงมือให้คุณได้มีความพยายามหมอฟางรู้สึกว่าคุณอยู่เหนือสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โดยที่ไม่ได้ไปบังคับอะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันมีความไหลลื่น ของพลังงานที่มันกำลังไปข้างหน้าบางสิ่งบางอย่างต้องจบลงบางสิ่งบางอย่างต้องได้เริ่มต้นใหม่เพราะมันมี Death ขึ้นมา Death ก็คือ Death and Rebirth ใช่ไหมบางสิ่งบางอย่างมันต้องได้จบลงแบบถอนรากถอนโคนอะอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไปเลยก็ได้ที่มันไม่เหมือนเดิมเลยคนที่เข้ามาฟังนะตอนนี้นะถ้าคุณได้เจอคลิปนี้นะ ฟังมีความรู้สึกว่า ในชีวิตของคุณคุณมีการวางแผนการใช้ชีวิตโดยที่ ไม่เหมือนเดิมอะ เวลาเดทขึ้นมาทีไรมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มัน เหมือนเปลี่ยนแล้วจบบททดสอบจบ pattern เก่าจบวาระเก่า จบเรื่องราวเก่าๆมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องจบอย่างแน่นอน ไม่ได้เห็นถึงความสัมพันธ์นะคะแต่มันหมายความว่าคุณได้ตัวเองกลับมาในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ต้านผลักไม่ได้ฝืนโชคชะตาไหลลื่นไปกับคลื่นทำนอง ดนตรีมันยังไม่จบอ่ะมันต้องเล่นต่อไป เป้าหมายของคุณมันชัดพอคุณรู้ว่าคุณจะต้องรักษาความหวังความฝัน ความ พยายามของตัวเองเนี่ยเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น ระหว่างทางคุณรู้ดีว่าคุณจะต้องปล่อยอะไรไปแล้วต้อง ไปด้วยความรู้สึกแบบไหนเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่รู้ตัวเองอะ รู้ตัวเองแล้วก็เรียนรู้ระหว่างทาง เอาพูดกันง่ายๆเอาแค่ตรงนี้พอเอานะตอนที่คุณมาฟังพอเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย จุดโฟกัส จุดโฟกัสก็คือเป้าหมาย goal ของเพื่อนๆนะหรือว่า ภาพการ manifest ต่างๆเนาะบางคนทำอันนี้แน่เลยเนี่ย ในเรื่องของว่าปีหน้าเนาะจะเป็นยังไง ทำไว้นะคะภาพ แล้วก็จินตนาการ วิธีแนะนำนะคะทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวเข้าไว้ค่ะเป็นวิดีโอก็ได้หรือเวลาเราจะฉายภาพในจินตนาการของเราถ้าสมองเราไปเห็นแล้วว่าภาพมันนิ่งๆอ่ะมันจะไม่โฟกัส แล้วมันก็จะปล่อยไปแล้วมันก็จะมองดูว่า ไม่เกิดการ ย้ำอ่ะ ไม่เกิดการย้ำประมาณนี้นะคะไม่รู้ว่าเข้าใจไหมนะแล้วก็ เป็นพลังงานของการสร้าง หรือว่ารอคอย งานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะก็ประมาณนี้เนาะกับพลังงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วมาดูกันเนาะ ฟังก็มองไพ่ ไหนๆก็มองแหละ เรามาดูกัน ว่าวันนี้ ข้อความอ่ะ จะส่งถึงคุณอย่างไรคะ ไพ่เด้งออกมาเลยนะ8ไม้เชื่อมั่นในกระบวนการนะ เชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองเพราะการที่คุณมาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญแล้วมันแปลว่าทุกๆพลังงานของคุณอ่ะมันพรั่งพร้อมต้องใช้คำว่าพูดนี้พรั่งพร้อมต่อเส้นทางของคุณแล้วคุณมีทั้งประสบการณ์คุณมีทั้งจิตวิญญาณการกระทำ action ความคิดครบพร้อมแล้วนะปัจจุบันขณะที่คุณจะก้าวไปสู่ทิศทางใหม่ๆในชีวิตถ้าคุณมุ่งเป้าไปที่ความ สะดวกสบายการเป็นอยู่การใช้ชีวิต การดูแลการช่วยเหลือการทำให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือ สิ่งอื่นใดๆนะที่คุณกำลังเป้าประสงค์ไปขอให้รู้ไว้เลยว่ามันกำลังขับเคลื่อนไปที่ทิศทางนั้นเข้ามาเพื่อ confirm พลังงานของเพื่อนๆถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้นะ ฟังว่ามัน คือพลังงานแล้วก็พลังงานมากๆอะที่ส่งออกไปอะ ฟังไม่รู้ว่าคุณเป็นใครคุณกำลังจะทำอะไรคุณกำลังจะคิดที่จะริเริ่มอะไร Devil ขึ้นมา7เหรียญ2เหรียญ balance ค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะ balance อย่าหลงลืมสิ่งที่ไพ่เขาขึ้นมานะ เวลาเราจะตั้งเป้าไปสู่เป้าหมายในชีวิต ในการกระทำในการ action ในการทำภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ ในการปลดล็อกชีวิตตัวเองในทุกๆมิติ ไม่ดึงดูดแล้วอะในเรื่องบทเรียนอะไรอะแต่คือการที่เรามาเพื่อสร้าง คุณกำลังอยู่ในกระบวนการแห่งการสร้างและมันกำลังเข้าสู่กระบวนการนั้น คุณไม่ได้ช้า เกินกว่าเวลาเลยคุณไม่เคยช้าเลยคุณอยู่เท่าทันการเรียนรู้คุณอยู่เท่าทันจังหวะเวลาของชีวิตเสมอไม่ว่าประสบการณ์ในชีวิตของคุณคุณจะดึงดูดอะไรมาก็ตาม ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันต้องจบลงไป เยื่อใยในสานสัมพันธ์หรือเยื่อใยของประสบการณ์ในชีวิตบางทีมันยังค้า เราก็ต้องค่อยๆให้เวลามันค่อยๆปรับไป คุณไม่ได้ช้าสิ่งหนึ่งเลยนะที่ฟางอยากจะบอก แล้วไพ่ขึ้นมาในวันนี้ support มาก support มากๆขอให้คุณมุ่งเป้าไปที่สิ่งที่คุณทำ7เหรียญรอคอยแล้วก็ balance สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดอย่าลืมกายภาพ อย่าลืมสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนั่นคือตัวคุณจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่ได้ตื่นขึ้นทางด้านจิตวิญญาณแล้วคุณต้องไปเป็นใคร คุณแค่ต้องจำตัวเองให้ได้ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญแล้วอย่าลืมว่าจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานค่ะ เอานะ balance นะ2เหรียญนี้ก็คือปรับสมดุลนะเวลา2เหรียญขึ้นมานี้ก็คือความสมดุลนะคะ สมดุลในการ action ในการเฝ้ารอคอยในการใช้ชีวิตสุขภาพร่างกายจิตใจ อันเนี้ยต้อง balance กันไประหว่างทาง พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่มีความฝันมีความหวังมีความตั้งใจมีความมุ่งมานะ มีความ สิ่งที่คุณกำลังกระทำอ่ะมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเองอย่างเดียวแต่ถ้าคุณรอดทุกคนรอดเอามันมีความรู้สึกเนี้ยถ้าคุณไปถึงจุดที่ abundant คนข้างใต้ของคุณอะชีวิตพลิกผันหมดเลย คนที่คุณคอยดูแลรักษาเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยอันนี้มันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมานะหรือไม่อย่างนั้นก็สิ่งที่คุณทำมันมีการช่วยเหลือผู้คนอยู่เบื้องหลังอะ คุณจะต้องมีมุมมองที่กว้างมากๆจากสถานการณ์นี้ สิ่งที่ไพ่ อยากจะให้ฟางสื่อสารกับกัลยาณมิตรทุกท่านคืออะไรคะ7จริงๆ777วันนี้นะถ้าใครเจอ Angel Number 777นะ อัศวินดาบ ราชาดาบ DM เพชรขึ้นมา2ใบค่ะทุกคน ฟังอยากจะบอกว่าใต้สำรับก็คือเลข7เหมือนกันแล้วอันนี้ก็ The Star เห็นไหมยังไงก็ขึ้น The Star 3ถ้วยมาย้ำเตือนเปิดด้วย3ถ้วยปิดด้วย3ถ้วย โห ทุกคน คุณกำลังจะทำอะไรอ่ะ คุณกำลังคิดที่จะทำอะไรคะเช้าแสง <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะเป็นคนที่มี อย่ากังวลใจอะไรไปมากกว่าเกินกว่าเหตุเพราะมันเป็นการที่คุณปลุกระดม ความรู้สึกนั้นเข้ามาในชีวิต อย่าลืมว่าเราคือผู้สร้างทุกๆคนคือผู้สร้างความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละคนเองถ้าคุณดึงดูดไม่ว่าจะเป็น ความกลัว มันก็จะเกิดขึ้นในชีวิตคราวนี้เรามีมุมมองกลับแหละ จงเป็น Hangman Hangman คือคนที่เปี่ยมไปด้วยองค์ภูมิความรู้และการรู้แจ้ง ในสิ่งนั้นๆถ้าเรารู้เท่าทันสภาวะของเราแล้วว่าเรากำลัง คิดลบกับตัวเองอะเอาง่ายๆคิดลบ มันก็จะไป low vibration ทันทีคุณไม่ต้องไป manifest อะไรเลยซึ่งมันไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณรู้แล้วอะถือว่าความไวของสภาวะจิตเลยนะคะ สภาวะของกำลังกระแสพลังงานของคุณเลยนะที่คุณสามารถรับรู้ได้พอคุณรู้เท่าทันแล้วเราก็เปลี่ยน vibration เอาง่ายๆแค่นั้นเลยเปลี่ยนคำพูด ความคิด การกระทำของเรา เราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้นะปัจจุบันขณะผ่านเนี่ย สิ่งที่หมอฟางพูดไป แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจักรวาล support ครูรุครูบาอาจารย์ support อยู่แล้ววันนี้เลข777มาค่ะ ถ้า ใคร โอ้โหพลังงานใครคะเนี่ย ถ้าใครเจอ Angel 777มานี่ก็ ว้าวด้วยว้าวด้วยเช่นเดียวกัน7ไม้7เหรียญ7 ดาบ7ถ้วยขึ้นมาหมดเลย นะคะเลข7เป็นพลังงานแห่งการ ขับเคลื่อนของการเรียนรู้นะคะจงเรียนรู้เข้าใจและปล่อยวางแล้วก็ลื่นไหลไปกับคลื่นทำนองของจักรวาล universe บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะบังคับได้ถ้ามันต้อง death and rebirth ก็จงเป็น death and rebirth แค่นั้นเลยถ้าสมมติว่าคุณฝืนคุณจะอึดอัดกระอักกระอ่วมมันจะรู้สึกคลุมเครือทันทีเกิดความสงสัยในตนเกิดความสงสัยในเป้าหมายเกิดความสงสัย ในจิตวิญญาณของเราเสียงที่เราได้ยินหรือว่าผลลัพธ์ที่เราจะได้พอเราเกิดความสงสัยมันก็จะเฟ้อไงเอาง่ายๆเราจะฟุ้งซ่าน ว่างั้นพอเราฟุ้งซ่านปุ๊บมันก็ กลายเป็นโลไป ดึงกันไปแต่ถ้าเรารู้เท่าทัน ไม่เป็นไรเลยนะ เราสามารถไปเรียนรู้จากสิ่งนั้นได้มันคือบททดสอบอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จักรวาลส่งมาให้ระหว่างทาง เป้าหมายของคุณชัดเจน โอเค จงมีความหวังและเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองให้ได้ แล้วก็จงเรียนรู้ไว้เลยว่าคุณมาทำงาน คุณมาสร้างชีวิตของตัวคุณเอง ถ้าคุณจะให้มันเป็นไปในทิศทางใด จงเชื่อมั่นว่า คนที่ออกจากชีวิต สถานการณ์ การงาน อาชีพ เลือกทิศทางชีวิตที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป ขอให้เชื่อมั่นไว้เลยว่าจักรวาลกำลังนำเส้นทางที่ดียิ่งกว่ามาให้กับคุณ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดียิ่งกว่า และมันเยอะมากกว่าที่คุณคิด อาจจะเป็น7สิ่ง7อย่างเลยก็ได้นะ หรืออาจจะ7วันหลังจากนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดี หรือ7เดือน7อาทิตย์7สัปดาห์เนาะ เอาใกล้ๆก่อน น่าจะไม่เกิน3เดือนหลังจากนี้ แต่ก็ลองดูกันว่าคืออะไร ฟางก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่ฟางรู้แค่ว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นพลังงานลูกรัก ไม่ได้อยากให้ติดอีโก้หรืออัตตานะ แต่อยากให้รู้ว่าเส้นทางของคุณ คุณเท่านั้นที่จะพาไปถึงเป้าหมาย แต่ระหว่างทางคุณได้รับการ support จากทีมของคุณ จากครูครูบาอาจารย์ จาก universe จักรวาลทำหน้าที่ของเขาโดยชัดเจน มากๆ ไม่มีใครได้ก่อนเสียเปรียบหรือว่าอะไร ไม่ จักรวาล คือเขามีกฎแล้วเขาทำตามกฎของเขาเลย คุณ action อะไรไปคุณรอรับสิ่งนั้น คุณมีเป้าหมายยังไงคุณไปตรงนั้น แต่ถ้าคุณไปโดยที่คุณหลงลืม ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกาย มันก็ไม่มีแรงอะอนาคตข้างหน้า แล้วสิ่งที่ต้องเติมเลยก็คือพลังใจ พลังกาย ล้างพลังงาน เคลียร์คลีนพลังงานในทุกๆวัน แล้วรอคอยอย่างใจเย็น เพราะบางสิ่งบางอย่างมันกำลังคืบคลานเข้ามา แต่บางทีเราไม่รู้ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเข้าที่เข้าทาง มันกำลังขับเคลื่อน มันชัดเจนมากๆ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ณ ช่วงเวลานั้นนะจงใช้ปัญญา ในการไต่ตองดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดณปัจจุบัน แล้วใช้ชีวิต ให้มันสอดคล้องกับคลื่นทำนองของตัวเอง ในณปัจจุบัน โอเคนะคะ มันคือทราย มันคือสัญญาณที่จะบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่ล้าหลัง คุณไม่ได้ไปช้า คุณไม่ได้ตกขบวน คุณไม่ได้ อันนี้คุณเรียนรู้ตรงจุดตรงมาร์ค ณ ช่วงเวลา ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ดี คุณจะไว้วางใจ แล้วคุณก็จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ คุณมีความสุข จงมีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ ถ้าจะพูดง่ายๆนะ ถ้าคุณขอ คุณต้องรอรับ ระหว่างที่รอรับ คืออยู่ในจังหวะที่เชื่อ ขอเชื่อและรอรับ อย่าลืมนะคะ คุณต้องเชื่อ เชื่อมั่นในจักรวาลนี้ เชื่อมั่นใน universe เชื่อมั่นว่าจักรวาลใบนี้เหลือเฟือ มันต้องมีงานสักงานที่มันเป็นของคุณจริงๆ โดยที่คุณแค่จะต้องค้นพบความเป็นตัวเอง ยิ่งคุณค้นพบความเป็นตัวเองมากเท่าไหร่จักรวาลจะส่งที่คู่ควรกับคุณมามากเท่านั้นนะคะ ไว้วางใจจักรวาลให้เหมือนกับสั่งของออนไลน์อะค่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้มา แค่รอรับ แค่นั้นเลย คุณกดสั่งไปแล้ว คุณแค่รอรับ ยังไงคุณก็ได้ จักรวาลทำงานอย่างนั้นค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ มาพูดให้กำลังใจ มาพูดให้รู้ว่าเป้าหมายของคุณ คุณไปถึงมันอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณกำลังจะทำ ถ้ามันจะมีข่าวดีในเร็ววันก็ไม่น่าไม่เกิน 7 วัน 7 สัปดาห์ หรือเลข 7 อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นพลังงานของ Universe อันนี้ชัดเจนมาก พระแม่ธรณีที่ support มากๆเลยนะคะ Mother Earth อะความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง 12 เรือน 12 ราศี แล้วก็เป็นพลังงานแห่งคนที่คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณมีจุดประสงค์อะไร เหมือนเป็นคำถามทิ้งท้ายไว้คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็อาจจะเป็นการส่งสารที่สำคัญมาก มันจะเป็นสารตั้งต้นให้กับคุณตลอดทั้งปี อาจจะตลอดทั้งชีวิตเลยก็เป็นไปได้ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ที่คุณมาฟัง ด้วยรักค่ะ ขอบคุณจักรวาลที่นำทางให้เราได้มาเจอกันค่ะ ขอบคุณ Universe ขอบคุณครูครูบาอาจารย์ ขอบคุณทีม support ของแต่ละคนแต่ละท่านที่ทำให้ฟางได้มาสื่อสารในตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้และคอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพค่ะ ลด 50% ถึงวันที่ 5 เท่านั้นนะคะ พอหลังจากนั้นก็เป็นราคาเต็มนะ จาก 2489 ก็จะเป็น 28888 อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คอร์สพื้นฐานก็จะอยู่ในที่ 1,444 บาทนะคะ ซึ่งแตกต่างกันอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ต้องแจ้งไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวหมอฟางกำลังทยอยทำในเรื่องของดวงรายปีส่งให้กับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ขออภัยในความล่าช้านะคะ แต่วางแผนไว้แล้วว่าจะให้แล้วเสร็จภายในมกรานี้ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ มีทักเข้ามาแล้วเหมือนกันนะ ว่าถามว่าได้ตอนไหนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจกัน แล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่นำทางให้เราได้มาเจอกัน เรื่องโทรคุยเอาไว้ก่อนนะคะ รอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมเนาะ แล้วเราก็จะได้คุยกันเองนะคะ ขอบคุณจักรวาลค่ะ สวัสดีค่ะ